ควรแต่งกายให้เหมาะสม ควรแต่งกายให้เหมาะสม ให้ดูเหมาะสมกับวัย เหมาะสมกับสถานที่ไป ควรแต่งกายให้เหมาะสม ไปโรงเรียนก็ใส่ชุดนักเรียน อย่าให้ผิดเพี้ยนระเบียบแม้แต่น้อย เด็กผู้หญิง
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเหมียวใน อี พี เก้า นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง นะคะ เรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย แต่ในชั่วโมงที่สองของหน่วยที่สองนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องย่อยลงมาก็คือการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีต่างๆนะคะ ตลอดจนเราจะเรียนเกี่ยวกับ หลักการในการซ่อมแซมเสื้อผ้า เดี๋ยวไปดูในสไลด์ต่อๆไปนะคะ สำหรับสไลด์ที่สองนะคะ เราจะมาดูเรื่องมาตรฐานและตัวชี้วัดกันต่อนะคะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดให้เราต้องเรียนนะคะในหลักสูตรแกนกลางวิชาการงานอาชีพนะคะ มาตรฐานง หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการจัดการ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะการแสวงหาความรู้ มีคุณธรรมและลักษณะนิสัยในการทำงาน มีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเพื่อการดำรงชีวิตและครอบครัว ต่อไปมาดูตัวชี้วัดกันนะคะเด็กๆ มาดูตัวชี้วัดนะคะ ตัวชี้วัดนะคะก็คงยังเป็นตัวชี้วัดเดิมก็คือง หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้าทับสอง ใช้ทักษะการจัดการในการทำงานอย่างเป็นระบบประณีตและมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ใน อี พี เก้า กันนะคะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะเด็กๆ มาถึงสไลด์นี้นะคะ เรามาดูเรื่องจุดประสงค์การเรียนรู้ใน อี พี เก้า กันก่อนนะคะเด็กๆนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ใน อี พี นี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ ข้อหนึ่ง อธิบายหลักการสำคัญในการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ ข้อสอง จำแนกวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าได้เหมาะสมตามลักษณะการชำรุดนะคะ ข้อสาม เห็นประโยชน์ การซ่อมแซมเสื้อผ้า และข้อสี่ ความสามารถในการแก้ปัญหา ก่อนที่เราจะไปขึ้นเนื้อหาใหม่ใน อี พี เก้า นะคะ เดี๋ยวสไลด์ต่อไปครูเหมียวขออนุญาตทบทวนเนื้อหาเก่าใน อี พี แปด กันก่อนนะคะ ไปดูสไลด์ต่อไปเลยค่ะเด็กๆ มาถึงสไลด์นี้นะคะ เราจะทบทวนเนื้อหาใน อี พี แปด กันนะคะ เรื่องความหมายของเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าหมายถึงสิ่งที่เราใช้สวมใส่เพื่อปกปิดร่างกาย ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นทนต่ออากาศร้อนและอากาศหนาวได้ดีนะคะ เดี๋ยวไปดูสไลด์ต่อไปนะคะ ก็เป็นรูปเสื้อผ้าที่ครูเหมียวเอามาทบทวนกันก่อนนะคะ ไปดูเลยค่ะ มาถึงสไลด์นี้นะคะ ก็เป็นการนำรูปภาพมาทบทวนให้เด็กๆนะคะ ดูสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปเกี่ยวกับเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย รวมไปถึงชุดชั้นในนะคะ หรือเสื้อกล้ามที่เราใส่ด้านในนะคะ ลืมหรือยังคะ เสื้อที่ติดกับกระโปรงท่อนล่าง เห็นไหมคะ เหมือนตัวอย่างในภาพสีชมพู เราเรียกว่าแสกกระโปรงนะคะ ถัดมาที่เป็น เสื้อท่อนบนติดกางเกงท่อนล่าง เราเรียกว่าแสกแสกกางเกง จำได้ไหมเอ่ยนะคะ คุณเหมียวก็ถ้าจำได้แล้วคุณเหมียวขออนุญาตไปทบทวนในสไลด์ต่อไปเรื่องความหมายของเครื่องแต่งกายกันนะคะ ไปเลยค่ะเด็กๆ มาถึงสไลด์นี้นะคะ สไลด์นี้จะเป็นการทบทวนเรื่องความหมายของเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายหมายถึงสิ่งที่เราใช้สวมใส่เพื่อความสวยงาม และมีประโยชน์ต่อการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งต่างกับความหมายของเสื้อผ้าโดยสิ้นเชิง เสื้อผ้าคือสิ่งที่เราใช้สวมใส่เพื่อปกปิดร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเราอบอุ่นทนต่ออากาศร้อนและอากาศหนาวได้ดีเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเครื่องแต่งกายใส่เพื่อสวยงาม แต่เสื้อผ้าเราใส่เพื่อทำไมคะ ให้ร่างกายอบอุ่นทนต่อสภาพอากาศร้อนและอากาศหนาวที่สำคัญช่วยปกปิดร่างกายไม่ให้โป๊นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาระหว่างเสื้อผ้ากับเครื่องแต่งกาย เราจะเห็นว่าเสื้อผ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมาลำดับที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถึงจะมาเครื่องแต่งกายนะคะ เดี๋ยวดูสไลด์ต่อไปนะคะ ครูเหมียวเอารูปภาพเครื่องแต่งกายต่างๆเนี่ยมาทบทวนให้เด็กๆดูนะคะ ขออนุญาตไปเร็วนะคะ เพราะเป็นเรื่องของการทบทวนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สไลด์นี้นะคะก็เป็นการทบทวนเนื้อหาของเครื่องแต่งกาย เป็นการเอารูปภาพมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ รูปแรกก็เป็นเข็มขัดนะคะสำหรับใส่จะเห็นว่าเข็มขัดอันนี้น่าจะเป็นของเด็กผู้ชายนะคะ ใส่เพื่อให้ดูเสริมสร้างบุคลิกภาพ อาจจะดูเท่ดูหล่อขึ้นนะคะ ถัดมาก็เป็นถุงเท้าสีฟ้า ถุงเท้าสีแดง ถุงมือสีเขียวนะคะ ถัดมาก็เป็นโบสีชมพู น่าจะเป็นของเด็กผู้หญิงเนาะสำหรับติดผมหรือติดตามหน้าอกเสื้อปกเสื้อก็แล้วแต่เพื่อทำไมคะเสริมสร้างให้เสื้อผ้าร่างกายนั้นดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาก็เป็นแว่นตาแว่นตาอันนี้นะคะ จะเป็นแว่นตาแฟชั่นเลยเห็นไหมคะใส่เพื่อกรองแสงนะคะที่มาจากแสงพระอาทิตย์นะคะเราจะเห็นว่าเด็กบางคนหรือผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยเอามาทำเป็นที่คาดผมนะคะ เพื่อทำไมคะ ให้ดูกิ๊บเก๋แล้วก็ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาก็เป็นหมวกสีชมพูใส่เพื่อทำกิจกรรมเวลาเราออกไปกลางแดดป้องกันแสงแดดป้องกันความร้อนได้นะคะ ถัดมาก็เป็นนาฬิกาข้อมือสีดำนะคะ อ่ะมาดูราวข้างล่างนะคะ ก็เป็นรอรองเท้าน่าจะเป็นรองเท้าที่สำหรับใส่ในบ้านนะคะ ถัดมาก็เป็นรองเท้าผ้าใบที่ข้างซ้ายสีชมพูข้างขวาสีเขียว อันนี้นักเรียน เขาไม่ได้ใส่สับข้างกันนะคะ แต่เขาผลิตขึ้นมา เพื่อให้ดูกิ๊บเก๋หรือเป็นแฟชั่นของวัยรุ่นนะคะ มีบางประเทศผลิตออกมาแล้วจริงๆนะคะ ถัดมาก็เป็นถุงเท้าสีเหลืองนะคะ ถัดมาก็เป็น รองเท้าน่าจะเป็นของเด็กอ่อนนะคะ นอกจากนี้แล้วเครื่องแต่งกายยังรวมไปถึงสร้อย แหวน ต่างหู เข็มกลัด อะไรก็แล้วแต่ที่เรามาใส่ตกแต่งร่างกายหรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าเราถือว่าเป็นเครื่องแต่งกายทั้งสิ้นนะคะ นอกเหนือจากเสื้อผ้า เสื้อผ้าก็คือพวกเสื้อกางเกง ชุดแสกกระโปรง ชุดแสกกางเกงนะคะ รวมไปถึงชุดชั้นใน เสื้อกล้าม ถ้านอกเหนือจากนี้เด็กๆจำไว้เลยว่า น่าจะเป็นอยู่ในหมวดของเครื่องแต่งกายนะคะ ในวิชาการงานอาชีพครูจะแบ่งออกเป็นสองหมวดหรือสองประเภทใหญ่ๆเท่านั้นนะคะ ระหว่างเครื่องแต่งกายกับเสื้อผ้านะคะ ถ้าเด็กๆเห็นผู้ใหญ่บางท่านอาจจะเรียกสร้อยต่างหูนะคะว่าเครื่องประดับ นะคะ ก็ไม่ผิดอะไรนะคะเด็กๆ แต่สำหรับวิชาการงานอาชีพของครูเหมียว ครูเหมียวจะแบ่งเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายเป็นสองหมวดใหญ่ๆเท่านั้นพอเด็กๆจำไว้นะคะ เผื่อต้องไปทำในข้อสอบก็คือเสื้อผ้ากับเครื่องแต่งกายเท่านั้นนะคะ เราจะรวมเรียกเครื่องประดับเป็นเครื่องแต่งกายไปเลยนะคะเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนเรื่องประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันสักหน่อยนะคะ ในสไลด์ต่อไปเลยค่ะ เด็กๆไปดูกันเลยค่ะ มาถึงสไลด์ที่แปดนะคะ มาดูประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ หมายเลขหนึ่งช่วยปกปิดร่างกายนะคะ สอง ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นทนต่อสภาพอากาศร้อนหรือ หนาวนั่นเองนะคะ หมายเลขสาม ทำให้ผู้สวมใส่ทำไมคะ มั่นใจและดูดีนะคะ เสริมสร้างบุคลิกภาพนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูประโยชน์ข้อถัดไปในสไลด์ที่เก้าค่ะ สไลด์ที่เก้านะคะ ประโยชน์ข้อที่สี่นะคะ ตกแต่งร่างกายและเสื้อผ้าให้สวยงาม อันนี้ชัดเจนเลยเห็นไหมคะ และเด็กด้านขวามือเห็นไหม น้องเขารัดผมและเอาแว่นตามาเป็นที่คาดผม ก็ถือว่าตกแต่งให้เก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อ่ะ ข้อห้า เป็นที่ชื่นชอบของผู้พบเห็นเมื่อแต่งกายเหมาะสมกับฤดูกาล โอกาส และสถานที่ เช่น เวลาเด็กๆไปวัด เด็กๆก็แต่งกายให้เหมาะสมโดยใส่กางเกง หรือกระโปรงคลุมเข่า เห็นไหมคะ ผู้ที่พบเห็นก็จะชื่นชอบและชมว่าเด็กคนนี้แต่งตัวได้เหมาะสมกับกาลเทศะและสถานที่ หรือนักเรียนไปร่วมงานศพนะคะ นักเรียนก็ใส่กระโปรงหรือกางเกงคลุมเข่า ใส่สีเสื้อผ้าสีดำหรือสีขาวนะคะ ไม่ใส่เสื้อแขนกุด ไม่แต่งตัวโป๊นะคะ ผู้ที่พบเห็นก็จะชมนักเรียนว่าทำไมคะ แต่งกายได้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่นะคะ เห็นไหมคะ เป็นที่ชื่นชอบของผู้พบเห็นเมื่อนักเรียนแต่งกายได้เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวไปดูในสไลด์ที่สิบนะคะ การดูแลรักษาเสื้อผ้าให้คงสภาพใช้งานได้นานนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาถึงสไลด์ที่สิบนะคะ การดูแลรักษาเสื้อผ้าให้คงสภาพใช้งานได้นานนะคะ รูปแรกเลย ผู้หญิงกำลังนั่งซักผ้าอยู่นะคะ อันนี้เป็นการซักผ้าแบบซักมือนะคะ ซักผ้าแบบซักมือนั้นนะคะ อันดับแรกเราต้องแยกประเภทของผ้าก่อน อันไหนเป็นผ้าสี อันไหนเป็นผ้าขาวนะคะ เราจะไม่ซักปนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหรือซักแบบมือ เราควรจะแยกผ้าสีกับผ้าขาวออกจากกันเลยนะคะเด็กๆ เพราะผ้าสีอาจจะตกใส่ผ้าขาวได้นะคะ อ่ะ ขั้นแรกพอแยกเสร็จแล้ว เราก็ขจัด รอยเปื้อนบนเสื้อผ้าตรงภาพกลางเห็นไหมคะ ภาพมันจะมีน้ำยาสำหรับขจัดรอยเปื้อน เช่น กาแฟ นะคะหกใส่เสื้อนักเรียน มันจะมีน้ำยาชนิดหนึ่งสำหรับป้ายไปนะคะ แล้วทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วเราค่อยมาขยี้บริเวณรอยเปื้อนนั้น รอยเปื้อนนั้นก็จะจางหรืออาจจะหายไปเลยก็ได้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็วิธีการซักนะคะ เราจะเริ่มจากการซักที่สาบคอเสื้อก่อน แล้วก็ตามด้วยแขนนะคะ แล้วก็ขอบด้านล่างชายเสื้อด้านล่างอะนะคะ ที่เราสำหรับใส่ลงไปใน ยัดใส่ในกระโปรงหรือกางเกงนะคะ เสร็จแล้วจากนั้นเราค่อยมาแปรงบริเวณ กลางตัว แล้วก็ด้านหลังด้านหน้า แล้วก็ขยี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็บิดซักน้ำเปล่าครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะคะ ถ้าเป็นผ้าสีนะคะ เด็กๆควรจะกลับนะคะ กลับเอาด้านในออกมา เพราะว่าถ้าเราเอาด้านสีเนี่ยตากแดดนะคะ แดดทำไมคะ จะทำให้แดดมันจะเขาเรียกว่าแดดภาษาชาวบ้านคือเลียสีนะคะ ทำให้สีเสื้อเราจางลงนะคะ ถ้าอยากให้สีสดเสมอ ควรจะกลับเอาด้านในออกมานะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ การตากเสื้อผ้าเห็นไหมคะ วิธีการตาก นะคะ เราควรสะบัดก่อนนะคะ เพื่อให้ผ้าเกิดรอยยับน้อยที่สุดนะคะ ถ้าเรียน บิดปุ๊บแล้วขึ้นตากเลย มันจะเป็นรอยยับเยอะเวลารีดนะคะ จะต้องทำใช้ให้ต้องใช้ไฟ ทำไมคะ ร้อนๆ แล้วต้องรีดย้ำนานๆ แต่ถ้าเรียนเป็นการสะบัดผ้านะคะ เอ่อ มันจะช่วยให้รอยยับนั้นจางลงได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้าให้คงสภาพให้ใช้งานได้นานในในเรื่องของการซักการตากการขจัดรอยเปื้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในสไลด์ที่ สิบเอ็ด นะคะ หลังจากเราตากแล้วเราควรจะพับเข้าที่ให้เรียบร้อยอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ มาถึงสไลด์นี้นะคะ สไลด์นี้เราก็จะมาต่อด้วยวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้าให้คงสภาพนะคะ และใช้งานได้นานด้วยวิธีการพับผ้านั่นเองนะคะ ผ้าอะไรที่ไม่ต้องรีดนะคะ นักเรียนก็มาพับนะคะ แยกเป็นเสื้อกางเกง กระโปรง ชุดชั้นใน แล้วก็เก็บเข้าที่นะคะ ถ้าเสื้อผ้าอันไหนนะคะ ที่จะต้องนำมารีดเด็กๆก็ นำมารีดให้เรียบร้อยนะคะ เวลารีดเราอาจจะมีฟอกกี้และใส่น้ำเปล่าหรือผสมน้ำยา รีดผ้าก็ได้นะคะ วิธีการรีดเราควรที่จะรีดที่บริเวณปกเสื้อก่อนนะคะ แล้วถึงจะเป็นสาบเสื้อแล้วก็ตามด้วยแขน นะคะ ทั้งสองข้างแล้วก็ชายเสื้อจากนั้นค่อยรีดตรงกลางนะคะ ต่อไปถัดไปก็เป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้า ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนใน อี พี นี้แหละค่ะ อี พี เก้า เนี่ยนะคะ ว่าการซ่อมแซมเสื้อผ้ามีด้วยกันทั้งหมด ห้า วิธีนะคะ เดี๋ยวดูสไลด์ต่อไปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ถึงสไลด์นี้นะคะ เราจะขึ้นเนื้อหาใหม่ใน อี พี เก้า นะคะ เรามาดูหลักการซ่อมแซมเสื้อผ้ากันนะคะนักเรียน ในสไลด์นี้ครูเหมียวสรุปมาให้นักเรียนเนี่ย ใหญ่ๆหลักๆเลยด้วยกัน สาม ข้อดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง นะคะ หลักการซ่อมแซมเสื้อผ้านักเรียนจะต้องเลือกวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับลักษณะ การชำรุดของเสื้อผ้านะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเสื้อผ้านักเรียนเนี่ยมีรอยขาดเป็นรูขนาดใหญ่นะคะ เนื้อผ้า หายไปเลย หรือไม่หายก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามีรอยขาดขนาดใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเลือกการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการปะ คือนำผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มาปะลงรอยที่ขาดที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ หรือถ้าเสื้อผ้านักเรียนมีรูขาดนะคะ ไม่ใหญ่มากนัก แต่เป็นลักษณะรูขาดที่เนื้อผ้าหายไป นะคะ หรือไม่หายนักเรียนก็ตัดเนื้อผ้าที่มันลุ่ยๆออกนะคะ แล้วใช้วิธีการชุนแทนนะคะ ก็คือเอาด้ายเนี่ยมาสานเป็นตะข่ายคล้ายๆใยแมงมุมเพื่อปกปิดกับ รูที่มัน ชำรุดนั่นเองนะคะ นี่คือข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่สองนะคะ ในการซ่อมแซมเสื้อผ้านั้นนะคะ นักเรียนต้องเลือก สีผ้าหรือสีของด้ายเนี่ยนะคะ ให้มีสีเดียวกัน หรือ ใกล้เคียงกับเสื้อผ้านะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ครูเหมียวยกตัวอย่างว่าถ้าเสื้อผ้านักเรียนนะคะ ขาด มีรูขนาดไม่ใหญ่รูเล็กนะคะ นักเรียนใช้วิธีการชุนโดยการเอาเส้นด้ายนั้นมาสานเป็นตะข่ายเหมือนใยแมงมุม นักเรียนสมมติเสื้อผ้านักเรียนมีสี แดง นักเรียนก็ควรจะเลือกเสื้อผ้าเลือกเส้นด้ายที่มาซ่อมแซมเสื้อผ้านั้นมีสีแดงหรือสีที่คล้ายคลึงกันมากที่สุดนะคะ หรือถ้าเกิดเสื้อผ้านักเรียนมีสีเขียวก็ควรเลือกสีด้ายให้เป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ ส่วน ที่ครูเหมียวยกตัวอย่างว่าถ้ามีรอยขาดขนาดใหญ่ให้ไปหา เศษผ้ามาปะทับรอยขาดนั้น นักเรียนวิธีที่สองเนี่ยนักเรียนก็เลือกเศษผ้าที่มีสีใกล้เคียงกันหรือเหมือนกัน กับเสื้อผ้าที่ขาดนั้น พอจะเข้าใจแล้วนะคะ อ่ะไปดูข้อสามกันนะคะ ข้อสามก็สำคัญ นักเรียนจะซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นักเรียนต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้านั้นให้พร้อมนะคะ นี่คือหลักการซ่อมแซมเสื้อผ้า ที่ครูเหมียวสรุปมาให้นักเรียนฟังเนี่ยมีด้วยกันสามข้อใหญ่ๆเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไป นะคะว่าวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้านั้นมีวิธีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ มาถึงสไลด์นี้นะคะสไลด์นี้นะคะเราจะ เรียนกันเรื่องวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการต่างๆนะคะวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่นักเรียนควรรู้จักนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดห้าวิธีนะคะคือ หนึ่ง การเนา สอง การด้นนะคะด้นอันนี้ก็มีทั้งด้นตะลุยด้นถอยหลังซึ่งเราเรียนมาแล้วนะคะสมัยตอนอยู่ป สี่ นะคะ สาม การชุนนะคะ สี่ การปะ ห้า การสอยนะคะนักเรียนเรียนมาแล้วแต่ในป ห้า นี้นะคะเดี๋ยวเราจะเรียนเกี่ยวกับการซ่อมแซมเสื้อผ้าอะไรไปดู อี พี ต่อๆไปยังไม่บอกตอนนี้เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนะคะ อ่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะสรุปนะคะวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้ามีด้วยกันห้าวิธี หนึ่ง การเนา สอง การด้น สาม การชุน สี่ การปะ ห้า การสอย การปะกับการสอยนะคะเดี๋ยวไปดูในสไลด์ต่อไปนะคะสำหรับสไลด์นี้จะปรากฏสามวิธีก่อนนะคะเพราะว่าเนื่องจากสไลด์ไม่พอนะคะ อ่ะเรามาดูวิธีที่หนึ่งกันก่อนการเนาเราใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้าที่มีลักษณะอย่างไรหรือชำรุดอย่างไรนะคะ การเนาเนี่ยนะคะเราจะใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ลักษณะชายเสื้อชายกระโปรงชายกางเกงนะคะที่หลุดเล็กน้อยเท่านั้นนะคะเราจะใช้วิธีการเนานะคะนอกจากนั้นการเนาจึงเป็นวิธีที่เริ่มต้น นะคะไปสู่การด้นการชนการปะการสอยด้วยเริ่มต้นอย่างไรเช่นถ้าเราจะด้นตะลุยหรือด้นถอยหลังเราจะใช้วิธีการเนาเพื่อเป็นแนวเส้นเวลาเราเย็บด้นตะลุยหรือด้นถอยหลังจะได้เป็นแนวเส้นตรงนั่นเองนะคะหรือการเนานะคะ เป็นวิธีการยึดผ้านะคะยึดผ้าสองชิ้นให้ติดกันนะคะเวลาเรา เย็บผ้าสองชิ้นติดกันด้วยวิธีการปะหรือการด้นตะลุยนะคะผ้าจะไม่ขยับเขยื้อนนั่นเองนะคะแต่สมัยนี้ จะมีเข็มหมุดเข้ามาช่วยเด็กๆนะคะแต่เข็มหมุดครูเหมียวจะไม่นิยมให้เด็กๆใช้เวลาซ่อมแซมเสื้อผ้าเพราะ เด็กๆยังไม่ชำนาญเข็มหมุดอาจจะทิ่มมือได้นะคะสรุปนะคะการเนาคือซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชายเสื้อชายกระโปรงชายกางเกงหลุดเพียงเล็กน้อยหรือใช้เป็น การ เย็บเริ่มต้นหรือเป็นแนวเส้นตรงหรือการใช้สำหรับยึดผ้าสองชิ้นไม่ให้ขยับกันนั่นเองนะคะ อ่ะต่อมาข้อสองการด้นนะคะ การด้นในที่นี้นะคะเราจะใช้สำหรับซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ ขาดออกจากกันก็คือแสดงว่าอย่างเช่นชายกระเป๋ากระเป๋าเสื้อนักเรียนนะคะหลุดออกจากเสื้อฉีกนักเรียนก็ใช้วิธีการด้นนะคะควรจะใช้วิธีการด้นตะลุยนะคะ หรือด้นถอยหลังนะคะ เพราะว่าด้นตะลุยเนี่ยเราเย็บแบบถี่ๆหรือด้นถอยหลังเนี่ย นะคะมันจะทำให้ ตะเข็บที่ขาดเนี่ยจะมีความทนทานและแข็งแรงยิ่งขึ้นการด้นถอยหลังจะเป็นการเย็บคล้ายๆกับฝีจักรนะคะซึ่งเราเรียนมาแล้วตอนป สี่ นะคะ ต่อไปข้อสามการชุน การชุนใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะที่ชำรุดมี รอยขาดไม่ใหญ่มากนักที่คุณเหมียวยกตัวอย่างเมื่อสไลด์สักครู่นั่นเองเช่นเป็นรูแล้ว ผ้าอาจจะขาดหรือไม่ขาดออกจากกันถ้าขาดไม่ขาดออกจากกันแต่เป็นรอยลุ่งริ่งที่ไม่สามารถนำมาเย็บต่อกันได้เราให้ตัดเศษลุ่งริ่งนั้นออกเลยนะคะเราก็ใช้ด้ายนะคะที่มีสีคล้ายคลึงกับเสื้อผ้าหรือเหมือนกันมาถักเป็นเหมือนใยตะข่ายแมงมุมนะคะพอจะนึกภาพออกเนาะนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไป ระดับชั้นป หก เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนะคะ อ่ะเดี๋ยว ต่อไปมาดูสไลด์ต่อไปนะคะวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยการปะและการสอยค่ะไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ มาถึงสไลด์นี้นะคะเราจะพูดวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าข้อที่สี่คือการปะข้อที่ห้าการสอยนะคะ ข้อที่สี่การปะเราจะใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้าที่มีลักษณะชำรุดที่มีรอยขาดขนาดใหญ่นะคะ เช่นที่ครูเหมียวยกตัวอย่างไปเมื่อสไลด์ที่ผ่านมาว่ารอยขาดอันนั้นผ้าเศษผ้าอาจจะหลุดออกไปเลยหรือขาดลุ่งลิ่งแต่มีขนาดใหญ่กว่านะคะเราใช้วิธีการนำผ้าอีกชิ้นหนึ่งที่มีสีคล้ายคลึงกับตัวที่ชำรุดหรือเหมือนกันเลยนะคะมาปะทับรอยที่ขาดเลยนะคะเราจะเพราะมันเนื่องจากว่าขนาดมันใหญ่กว่า เราจะใช้วิธีการชุนไม่ได้นะคะ วิธีการปะอันนี้นะคะ เราถ้าเป็นผ้าลายนะคะเราก็ควรที่เลือก ลายที่มี ที่มันคล้ายคลึงกับลายเก่ามากที่สุดแต่ตามครูเห็นสมัยนี้นะคะบางทีเขาทำเป็นแฟชั่นเลยนะคะถ้าอย่างเช่นกางเกงยีนเนี่ยนะคะมันเป็นสีน้ำเงินเขาอาจจะเอาผ้าลายเป็นสวยๆเนี่ยมาปะข้างในเพื่อให้ดูกิ๊บเก๋ยิ่งขึ้นบางคนก็จงใจเลยแล้วแต่นะคะการปะเนี่ยปะแบบสองแบบคือปะเพื่อให้มันสีคล้ายคลึงกับสองปะเพื่อเป็นแฟชั่นบางคนก็จงใจที่จะปะเพื่อโชว์ลายนะคะ อ่ะมาดูข้อที่ห้าการสอยนะคะการสอยนี้จะเป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุด นะคะ เช่นชายเสื้อชายกระโปรงชายกางเกงที่หลุดลุ่ยมากนะคะ ถ้าหลุดลุ่ยน้อยเราใช้วิธีการ นาการเนานะคะเมื่อสักครู่นี้ในข้อหนึ่งแต่ถ้าหลุดลุ่ยแบบเยอะมากเราใช้วิธีการสอยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้รู้วิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าแล้วนะคะมีทั้งหมดห้าข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งครูเหมียวทวนนะคะวิธีการซ่อมแซมคือการเนาการด้น การชุนการปะการสอยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ครูเหมียวขอจบกิจกรรมการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไปดูต่อใน อี พี สิบนะคะว่าเราจะซ่อมแซมเสื้อผ้ากันด้วยวิธีอะไรนะคะคุณเหมียวจะมาสอนต่อใน อี พี สิบนะคะสำหรับวันนี้ขอจบกิจกรรมการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะแล้วขอ จากลากันไปด้วยบทเพลงการแต่งกายให้เหมาะสมบ๊ายบายค่ะเด็กๆ
ควรแต่งกายให้เหมาะสม ควรแต่งกายให้เหมาะสม ให้ดูเหมาะสมกับวัย เหมาะสมกับสถานที่ไป ควรแต่งกายให้เหมาะสม ไปโรงเรียนก็ใส่ชุดนักเรียน อย่าให้ผิดเพี้ยนระเบียบแม้แต่น้อย เด็กผู้หญิง